โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ก็จะเป็นมาจองรัวๆเด้อช่วงนี้มีแต่มาจองนะเล่นกันเกมนี้เท่านั้นแต่ว่าวันนี้ที่เล่นก็จะเป็นมาจองหนึ่งนะวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเบ็ดที่ห้าบาทพอนะจ๊ะเอาแค่ห้าบาทพอไป กดกันเลย วันนี้ตั้งเป้าว่ากำไรเท่าตัวก็จะพอแล้วนะ ไม่ขอเยอะแต่ขอเรื่อยๆนะจ๊ะเออเล่นเกมก็ต้องมีเป้ากันนิดนึงอ้าวมาแล้วมาช็อตแรกก็ free game เพิ่งหมุนได้กี่ครั้งก็ free game เข้าแล้วนะไปลุ้น free game กันเลยดีกว่าเออเข้าแต่หัววันแบบนี้สิเออไป ให้มันดังๆให้มันเปี้ยงๆให้มันปังๆแบบนี้นะจ๊ะปังๆนะจ๊ะไม่ใช่ปังๆเออ
Okay.
อะไรคะคูณหกจะได้ไหมได้สิจ้าวายแถวสองมาแบบนี้คูณสิบไม่ถึงนะแต่ได้ big win เลยนะจ๊ะ เท่าไหร่ big win อ้าวเออร้อยสามสิบแปดบาทบ้ากำไรมาแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเออทุนนี้มาแค่สองร้อยสิบหกบาทเท่านั้นนะเอาไปหมุนต่อจ้ะ อามาสองขีด อ่ะสองขีดต่อจ้ามีไว้แถวสองแบบนี้ก็ไหลสิคะไปคูณสี่ยันคูณหกไหมไม่ถึงนะ เอาไว้แถวสามจะได้ไหมน่าเสียดายนะไม่ได้อยู่แถวสองนี่ได้ตัวจีนเลยนะเอาจะเข้าซ้อนให้ไหม เออไม่ได้หรอกนะไม่มีลายเข้ามานะจ๊ะใครเจอใครเคยเจอไอ้ฟรีสปินซ้อนฟรีสปินบ้างไหมบอกเจ๊สวยหน่อยนะเจ๊สวยไม่เคยเจอนะเกมนี้นะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะอ่าได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทนะคะ free game รอบเมื่อกี้นะเออถ้าใครได้เอ่อฟรีสปินฟอร์มซ้อนกันนะบอกเจ๊สวยคอมเมนต์บอกหน่อยนะจ๊ะเอออยากรู้เหมือนกันเนาะอ่ะไปเพิ่ม bet ดีกว่ามันกำลังมาเพิ่มไปอีกสิบบาทเลย อ่ามาแล้วค่ะได้วายแถวสองนี้ก็ไหลสิจ้าจะถึงคูณสามไหม เอาไม่ถึงอ้าวกำไรเท่าตัวแล้วนะอย่างที่บอกว่าได้กำไรเท่าตัวแล้วก็จะพอนะได้มาสองร้อยกว่าบาทแล้วนะจ๊ะถ้าไงเจ๊สวยไปก่อนดีกว่าขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ